มาครับวันนี้เราก็อยู่ในแคมป์คนอื่นเช่นเคย มาแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะหาบ้านหลังใหญ่ๆเลยครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ผมว่าน่าจะเหมาะสุดละ มา แล้วบ้านที่มันอยู่เกาะนี้คือ นี่จะเป็นบ้านแบบหัวในแคมป์เลยนะ นี่ดูดิและบ้านโคตรใหญ่อะไรก็สวยด้วย โอ้โห แล้วกับดักนี่อย่างเยอะ วันนี้เราก็มาแบบไวๆเลยครับแล้วก็จะมาปล้นให้ดูเลยนะ เราก็จะบุกบ้านแล้วก็จะทำลายเช่นเคย โอ้ แต่ว่าทางข้างหน้าป้อมอย่างเยอะอย่างนี้เราก็ต้องอ้อมครับ และบ้านไหนที่มันมีแบบแปลงแบบนี้เนี่ยเราก็มาจุกได้นะ และเราก็วิ่งตรงเลยครับไม่ต้องไปเสียเวลาไปยิงละดูดิ แค่นี้ครับเราก็จะรอดละมา แล้วเราก็เข้าในบ้านเลย นี่ และบ้านนี้เนี่ยใหญ่จริง เมื่อกี้ก็มีแบบเจ้าของบ้านเลยก็ยืนเหม่อด้วยนะ ตอนนี้ผมบุกมาละ เดี๋ยวก็น่าจะมาแล้วครับ อ๋อ เฮ้ยแล้วไปไม่ได้ว่ะ เอาว่ะแล้วตอนนี้เนี่ยก็มีคนมาเลยครับโอ้โหอย่างไว โอ้โหแล้ว2คนด้วย ถามจริง ผมยังแบบไม่ถึงไหนเลย แต่เอามาครับบ้านที่ผมเลือกเนี่ยมันก็เป็นบ้านทรงสูงเช่นเคยนะ ถ้าใครดูที่ผมแบบดูบ่อยๆนี่คือน่าจะรู้ครับว่า บ้านทรงสูงเนี่ยมันน่าปล้นยังไงนะ มาแล้ว แล้วก็ทำลายทิ้งเลยบันไดเนี่ย บ้านนี้บอกเลยครับว่ามันเหมาะจริงๆเหมาะมาก ดูดิบันไดมันก็เป็นบันไดวนอย่างนี้นะ โอเค แล้วก่อนที่มันจะโดดขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องเจอบันไดที่ผมยิงก่อนนะ บันไดก็เป็นรูอะไรงี้ครับมันก็ขึ้นยากหน่อย มา เฮ้ยโอ้โห และมันก็มาได้แค่นี้เลยครับอันนี้ก็เป็นชั้นดาดฟ้าเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับบ้านนี้ก็เชิงดีอยู่ ดูดิ และเราก็มาเจาะตรงนี้ เราก็จะเห็นครับว่ามีใครขึ้นมาอะไรอย่างนี้ ยังไง แล้วก็ต้องหาที่เล่นนะ แล้วตรงนี้ก็คือที่เล่นผมเลย ตรงนี้ด้วย เราก็จะได้ยิงครับตอนที่คนขึ้นมาเนี่ย นี่ไง ไป แล้วมาดูกันครับว่าผมจะรอดได้กี่นาทีนะ ตอนนี้เวลาที่เราอยู่รอดก็ เหลืออีกสัก26นาที ก็26 27นะ แต่มาดูครับว่าผมจะรอดไหม และบ้านก็เป็นบ้านเลเวล4ด้วยกว่าจะยิงพังนี่โคตรนานอะ ว้า ตอนนี้เริ่มมีคนขึ้นมาเลยครับดูดิ นี่ แล้วจุดสีแดงนี่คือเริ่มหลายตัวแล้ว ตอนนี้เริ่มมากันแล้วครับ แล้วมาดูกันครับว่าผมนี่จะรอดไหม แต่ก็บ้านที่ผมวาดดีนะเราก็มีที่เล่นครับ แล้วก็จุกได้อยู่ แล้วก็เจาะเลยครับมันจะได้เดินยากๆหน่อยนะ เดี๋ยวพังไป เฮ้ย คนขึ้นมาแล้วว่า อันนี้ผมจะวางกับระเบิดตรงนี้ด้วยครับเดี๋ยวเราดูนะ โอเค เราก็ยิงทิ้งก่อนครับให้มันเข้ามายากๆแล้วก็มุมนี้เราก็วางกับระเบิดได้นะ เพราะว่ามันก็มีทางขึ้นแค่ทางเดียวครับยังไงมันก็ต้องเข้ามา เดี๋ยวมันมามันก็ต้องโดนกับระเบิดเรา แล้วก็ร่วงไป โอเค เอาว่าเริ่มมา เดี๋ยวมาจอบเพิ่มก่อนเลยครับตอนนี้เริ่มมาหลายคนเนี่ย เฮ้ยมาแล้วแล้วก็วางไปนี่แหละครับที่ผมบอกเนี่ยดูดิ กับระเบิดก็มีตรงนี้นะ ยังไงถ้ามันเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องโดนครับ เฮ้ย เอา แล้วตัวนี้มันโดนระเบิดนะแต่ว่ามันไม่ล้มว่ะเพราะว่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวมายังไงมันก็เข้ามายากครับเพราะว่าทางก็มีแค่นี้เนี่ยกว่าที่มันจะเข้ามามันก็ต้องหลบแบบประตูที่หน้าประตูด้วย แล้วก็ร่วงไปตัวนี้ถือธนูเลยจะยิงใครวะเนี่ย เฮ้ยดูดิ เป็นไงล่ะมันจะเข้ามาครับเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ติดประตู แล้วก็ผมยิงตรงนี้ด้วยแล้วมันก็หล่นไปนะ โคตรเฟี้ยว เอาวะแล้วก็วางต่อ นี่ไง เดินครับว่ามันจะผ่านมาได้ไหม ดูดิ เฮ้ยเฮ้ยผมว่ามันจะยิงกลับระเบิดผมนะแล้วก็ตกไปดี เอาวะ บอกเลยว่ามันข้ามมาแบบฝั่งนี้ยากแน่ แล้วก็ร่วงครับตัวนี้สไน แล้วก็เอาระเบิดไป ตอนนี้เริ่มนัวว่ะแสดงว่าเริ่มมาหลายคนละ แล้วก็บึ้มโดนระเบิดไป นี่ไง จะรีบขึ้นมาใช่ปะ ถ้าเป็นบันไดวนแบบนี้เนี่ยมันต้องโดดมาครับและพอมันโดดปุ๊บแล้วมันก็จะเจอกับระเบิดตรงนี้นะ แล้วมันก็จะซวย นี่ โอเค ตอนนี้ผมไล่ยิงหมดเลยครับบันไดพวกนี้เนี่ย บอกเลยว่านี่คืออุปสรรคใหญ่นะในการขึ้นมาเนี่ย กว่าที่มันจะโดดมาเนี่ยเราก็ยิงได้ครับดูดิ เอาดิอย่างนี้ตายนะ เกือบตายเลย แล้วก็ปาระเบิดไป ตอนนี้มี 7-8 ตัวได้ครับดูจากมินิแมปเนี่ย มันจะยิงกับระเบิดว่า มันเริ่มรู้เลยนะว่ามีกับระเบิดตรงนี้เนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว ตัวนี้เห็นยังวะ ยังไม่เห็น อย่างนี้สวยเลยครับเราก็ใช้โอกาสนี้เนี่ย แล้วก็ ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสเพราะว่าผมตกมาไงที่ผมก็จะมาครับกล่องกระสุนครับ ตัวนี้เราเนียนอยู่นะอยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วก็ซื้อมา แล้วก็ครับมา และผมก็ได้มาเลยครับกล่องกระสุนนะแต่นี้ก็กระสุนปืนก็หมดพอดีครับแต่ก็ดีที่เราตกมาเนี่ยทำให้แบบเนียนไงแล้วก็ครับได้ โอเคแล้วมาบัฟอาหารกัน เดี๋ยวอาหารหมดนะ มาตอนนี้ก็เตรียมพร้อมเลยครับ เราพร้อมลุยละ มาดิ เฮ้ย วางกับระเบิดปุ๊บแล้วก็ยิง นี่ไงแล้วก็วางไว้ก่อนเลยครับเผื่อว่ามันจะโดดหนีนะแล้วก็จะได้โดนกับระเบิดเรา แล้วก็ตายไปละ มา แล้วก็ขึ้นต่อครับดูดิ กว่าจะขึ้นได้นี่คือมันยากหน่อยนะแล้วก็ ต้องโดดทีละ step เนี่ย เอาเรื่องจริง ข้างล่างนี่มีตัวครับ และไปยืนตรงนี้ก็สวย เอาว่า อันนี้หลายคนจริง แต่ว่า โอเคแล้วก็ร่วงไปครับเมื่อกี้มองไม่เห็นตัว พอมันโดนระเบิดแล้วมันก็จะมืดๆหน่อยนะเฮ้ย นึกว่าวิ่งมา โอ้โห แล้วชั้นล่างนี้น่าจะมี30ตัวได้เนี่ย ดูดิ ถอยก่อน ใจเย็น โอ้โหผมยิงยากว่ะ ตัวนี้ร่วงปะโอ้ยไม่ตาย หนีได้ครับ ตอนนี้กรอบผมหายแล้วนะ เหลือแต่เลือดครับเดี๋ยวก็มา เหลือครึ่งหลอดแล้วแล้วก็ตั้งหลักแป๊บหนึ่ง เราไม่ต้องไปบวกครับเพราะว่าผมตายแล้วก็ตายเลยนะแต่พวกนี้มันตายมันก็เกิดมาใหม่ได้เนี่ย แล้วก็ต้อง save ตัวเองหน่อย มาดิ แล้วดูมันดิโอ้โห มันยิงปืนระเบิดอย่างนั้นเลยครับข้างล่างนี้เนี่ย บึ้มบั้มเลยครับ ไปอะไรก็วางกับระเบิดไปเฮ้ย เอาดิแล้วก็มีคนโดนครับ เป็นไงล่ะตรงนี้นี่เป็นทำเลทองขึ้นมานี่คือยังไงก็ต้องโดนอ่ะ เอาดิ โอ้ยแล้วตัวนี้เกือบตายแต่ก็รอดไปได้ครับ เอาว่ะตรงนี้คือทำเลทองเลยนะ เราเล่นง่ายจัดเลยครับ อะไรวะเนี่ยยิงโดนด้วย ทำเลทองของจริง อันนี้น่าจะเป็นบ้านหัวเลยนะเพราะว่ามันก็อยู่ที่เกาะนี้นะ แต่เราก็มาแล้วไงเราก็ต้องจัดครับ และบ้านก็เป็นเลเวล4ด้วยโคตรสวย แต่ก็ยากหน่อยนะตอนที่เราจะยิงเนี่ยเพราะว่าพวกผนังอะไรงี้มันก็กว่าจะพังนะ แล้วก็ต้องใช้เวลา แต่ก็ดีครับ เราจะได้ปาระเบิดแล้วมันจะพังยากๆหน่อยนะ ไม่งั้นถ้าเป็นบ้านเลเวล1เนี่ยผมปาระเบิดไปบ้านก็พังเลยครับ เพราะว่าระเบิดเราก็อัพมานะ นี่ อะไรวะเนี่ย นึกว่าขาคน เฮ้ยเมื่อกี้ได้ตายนะแล้วก็หล่นลงไปเอาวะ เฮ้ยดูดิโดนแล้ว ทำเลทองของจริงโอ้โห แล้วก็ไม่ตายนะมันโดดหนีอย่างนี้ต้องตามครับมาดิ ปล่อยให้หลุดมือได้ไง ตอนนี้กระสุนเหลือน้อยขอไปเติมกระสุนหน่อยแล้วกันเฮ้ย ใจเย็น แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมเสมอนะ โอเคแล้วก็ reload แป๊บ เดี๋ยวเผื่อว่ามันโถมมาไงแล้วกระสุนเราหมดครับแล้วก็ เติมแบบเผื่อไว้ดีกว่านะ โห ข้างล่างนี้มันอะไรวะเนี่ยเยอะจริง เดี๋ยวก็ต้องเอาระเบิดไปกิน นี่แล้วก็โดนน่าจะ2คนนะ เอาวะ แล้วดูดิพวกนี้มันอยู่กันหลายคนมากนะแต่ว่าไม่มีใครขึ้นมาได้ครับตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีกับระเบิดนะโคตรเอา ตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยว่ะชั้นนี้เนี่ยอยู่ข้างล่างต่อนะเฮ้ย มีตัวโดดขึ้นมา โอ้ยต้องอย่างนี้ไปโดดเลยก็โดนกับระเบิดเราโอ้ยสิครับ นี่ เอาว่ะตอนนี้ดูบ้านนี้ครับดูทรงนะเป็นรูหมดเลยครับเนี่ย เฮ้ยแล้วผมไม่ตายว่ะเมื่อกี้ผมยืนแรกเลยนะ นี่ไง เมื่อกี้เอาไปข้างหนึ่งครับใครตายก็ตายเมื่อกี้เนี่ยผมไม่หลบเลย แต่ก็ยังได้มาโคตรสวย โอ้โห แล้วดูข้างนอกครับ ข้างนอกก็มีคนนะ ดูดิ หลายคนด้วย แสดงว่ารอเราครับผมว่าผมจะหนีอะไรงี้นี่ไงเตรียมพร้อม อะไรก็อยู่ในนี้เลยครับ นี่ มีคนป้าปาระเบิดไป แล้วก็บึ้มไม่โดนใคร เดี๋ยวแล้วก็ร่วงครับ ตอนนี้ไม่มีใครขึ้นมาเลยว่ะไม่รู้ว่าไปไหนกันหมดนะ ดูดิมีแต่อยู่รอบบ้านครับแต่ว่าไม่ขึ้นมานะ อย่างนี้เราก็ยิงได้เอาดิ แล้วก็ร่วง มาตอนนี้ก็เวลาเหลือ3นาทีเดี๋ยวเราก็ จะอยู่ยิงบนนี้แป๊บหนึ่งพอนาทีกว่าเดี๋ยวเราก็ลงไปครับ จากนี้ผมว่าเราก็เฮ้ย ไหนวะ เมื่อกี้กับระเบิดนะ ไม่รู้ว่าโดนไหน อย่างนี้ผมว่าเราก็ลงไปดีกว่าครับเพราะว่าเหลือ2นาทีเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะเด้งออกจากแคมป์นี้เลยครับแล้วก็จะกลับบ้านเรา เพราะว่าเวลาที่มันให้ก็ครึ่งชั่วโมงนะ ผมอยู่รอดมาได้ไงเนี่ยตอนนี้ก็เหลือนาทีกว่าแล้ว มาอย่างนี้เราก็ โดดไปเล่นเลยดีกว่า แล้วมาดูกันครับว่าผมจะโดนโถมท่าไหนผมจะรอดไหมหรือว่าจะตายมาดูกันครับ นี่ตอนนี้นาทีกว่านะ ยาวๆงานนี้ จะขึ้นมาปะ ไม่ขึ้นลงแล้วนะ แล้วตัวนี้เจ็บแล้วเกราะหาย แล้วก็ตายนี่ไง แล้วก็ตุยเป็นไงล่ะ มันจะโดดหนีไงแต่ว่าเลือดน้อย เฮ้ยนี่ ตรงนี้อีกคน เอาครับ เดี๋ยวเราก็ยืนแรกเลย เอาจริงผมออกไม่ได้นะถ้าผมออกไปเนี่ยผมจะโดนสไนครับดูดิ มันมีคนยิงแบบหลายทางมากดูดิ เดี๋ยวรากระสุนมา แล้วก็ต้อง save ตัวหน่อยนะ เพราะว่านอกบ้านเนี่ยมีคนรอจะเล่นผมอยู่ โอเค เดี๋ยวมาลองยิงดูครับเผื่อว่าผมจะเจอตู้อาณาเขตนะ อันนี้ไม่ได้ไปหาเลยเฮ้ย เอาว่า ในนี้มีคนตกลงไปแน่นอนเนี่ยดูดิมันจะออกมาไม่ได้ครับ นี่แต่ว่าเราใจดีไงเราต้องเปิดให้มันออกมา เฮ้ย มีวางเป้าปืนด้วยนะ ออกมาเลยพ่อหนุ่ม เปิดทางให้แล้ว และก็บึ้มโดนกลับระเบิดเราไป โอเค โห ยิงทันปะเนี่ย มันว่า20วินี้เราจะเจอตู้วะ เดี๋ยวมาลองเจาะไอ้หลังคาดู ฝั่งนี้ก็มี ยิงไปตอนนี้ก็เหลือ8วิสุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะเด้งละเฮ้ยเอาว่า แล้วผมก็เจอได้ไงวะเนี่ย โอ้โหโคตรเฟี้ยวอะไรก็ทันว่ะ นี่ไงจากที่ผมจะมาแบบปล้นเล่นๆครับมายิงแต่ก็ได้ตู้เฉยเลยและเลือกเป็นบ้านใหญ่ด้วยนะแต่ก็โคตรเอาได้มาละ ไปเลยจ้าอย่างนี้เราก็ไปส่ง quest สิ และ quest เรานี่เสร็จสิ้นยังไงวะเนี่ยเมื่อกี้เอาไปยิงเล่นนะมันเหลือ10วิไงแล้วก็ไปยิงหาตู้ครับแล้วก็เจอเฉย เพราะว่ามันก็เป็นชั้นบนเลยนะ แต่ก็มาเดี๋ยวเราก็ไปส่ง quest ครับแค่นี้เราก็เสร็จสิ้นแล้ว แต่ก็โคตรเดือดว่ะเมื่อกี้ผมอยู่รอดมา30 นาทีได้ไม่ตายอ่ะแล้วโดนถมเยอะมากอ่ะ และบ้านที่ผมเลือกนี่เป็นบ้านแบบบ้านเลเวล4แล้วเป็นบ้านใหญ่ด้วย นะ
I've got a crack here for opening homestead gates.
แต่ก็รอดมาเพราะว่าเราเลือกเป้าหมายไงเป็นบ้านทรงสูงอะไรอย่างงี้ของชอบเลยไปเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับแล้วเราก็เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนไปละ
Interested in doing a